อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกคน เดี๋ยวครูจะมาแนะนำการเปลี่ยนชื่อและนามสกุลและเลขที่ใน Gmail ให้นักเรียนนำเมาส์ไปคลิกที่ บัญชี ของตัวเอง แล้วไปที่จัดการบัญชีที่ Google เมื่อนักเรียนมาถึงหน้านี้แล้วให้นักเรียนไปที่ข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็พิมพ์ชื่อนามด้วย ตามด้วยนามสกุล แล้วก็ตามด้วยเลขที่ให้เรียบร้อย คลิกเข้าไป สมมุตินะครูเลขที่ หนึ่งร้อย ก็ใส่ไป แล้วกดบันทึก แล้วกดสามารถกดกลับได้เลยเป็นอันเรียบร้อย เราก็จะได้เห็นไหม ชื่อแล้วก็นามสกุล เป็นที่เรียบร้อยนะครับนักเรียนลองไปทำแล้วก็ลองปรับแก้ไขให้เรียบร้อย เพราะว่าถ้าส่งงานแล้วเดี๋ยวครูไม่รู้ว่าเลขที่เท่าไหร่ แล้วอาจจะไม่ได้คะแนนนะครับ